ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นด้วยเสียงกล้าว ขอนอบน้อมพระธรรม ขอนอบน้อมพระอริยสงฆ์เจ้า กราบสวัสดีคุณบิดรมารดา คุณครูบาอาจารย์ และต้นแบบสื่อด้วยความเคารพ และสวัสดีญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกๆท่าน สงบใจ ใช้ปัญญา อุบายดังกล่าวแยกออกเป็นสองประเภทได้แก่ 1. อุบายสงบใจ กล่าวคือ อาศัยวิธีการท่องถ้อยคำบางอย่างซ้ำๆกัน และบังคับตนเองในลักษณะ การสร้างแนวคิดเกี่ยวกับคำนั้น สิ่งที่เราสร้าง ขึ้นไม่ว่าจะ เป็นแนวคิดความคิดหรือภาพพจน์ของคำคำนั้น ล้วนเป็นองค์ประกอบของความสงบที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน 2. อุบายเรื่องปัญญา อาศัยความรู้สึกตัวที่มีอยู่รู้ถึงการสัมผัสทางทวารทั้งหก รู้ถึงปรากฏการณ์ทางจิต ขณะร่างกายมีการกระทบสิ่งเร้า เฝ้าติดตาม การรับรู้นี้ด้วยความตั้งใจเมื่อมีความตั้งใจอยู่ที่การรับ กระทบความคิดต่างๆก็จะถูกตัดออกไป จนไม่สามารถ สอดแทรกเข้ามาได้ ไม่เปิดโอกาสให้มีการก่อตัวของแนวคิดภาพลักษณ์หรือความคิดใดๆตามมา เท่ากับ เป็นการรู้เท่าทัน กระบวนการที่เกิดขึ้นโดยตรง ในทันทีที่เกิดขึ้น จึงไม่เกิดการ บิดผันใดๆทางด้านความคิดนี้ คือ ส่วนของกิจกรรมที่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เนื่องจากกรรมฐานเป็นกุศโลบายบางอย่างที่เกิดจากความตั้งใจสร้าง แนวคิดขึ้น หรือไม่ ก็เป็นการตั้งใจรับความรู้สึกโดยไม่ผ่านแนวคิด อารมณ์ที่จิตจริงอยู่ จึงไม่เหมือนอารมณ์ทั่วไปที่รับรู้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน ภาพลักษณ์และความรู้สึกตัวเป็นผล มาจากความตั้งใจดังกล่าว และถูกจัดเป็นหมวดหมู่ของอารมณ์พิเศษที่มีหลักการและวิธีการรับรู้เป็นการเฉพาะ สำหรับกรรมฐานแต่ละประเภท เช่น แนวคิดของคำหรือภาพลักษณ์ที่สร้างขึ้น จากสมถกรรมฐาน 40 อย่าง หรือความรู้สึกตัวใน นามรูปจากวิปัสสนากรรมฐาน มีขันธ์อายตนะเป็นต้น อารมณ์พิเศษและวิธีการเฉพาะนี้ มิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นมาได้โดยบังเอิญ หรือนึกคิดจะทำตามความนิยมที่ สืบต่อกันมาก็ทำได้ แต่เป็นสิ่งที่ต้องการความเข้าใจในเหตุปัจจัยและหลักการต่างๆเพื่อให้เกิดผลตามที่ต้องการ ดังนั้นการเข้าหาอาจารย์ผู้มีความชำนาญในการใช้ อุบายกรรมฐาน การรู้ถึงจริตอัธยาศัยผู้เรียน การอยู่ในสถานที่ที่ไม่พลุ่งพล่าน มีการเรียนการสอนและการปฏิบัติควบคู่กันไป และการอุทิศเวลาบางส่วนเพื่อศึกษาและปฏิบัติ จึงเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเจริญกรรมฐาน ความสำคัญของกรรมฐาน ความทุกข์เป็นสิ่งที่ชีวิตไม่ต้องการ พระพุทธศาสนาแบ่งความทุกข์ไว้สองอย่าง คือทุกข์ประจำและทุกข์จร ทุกข์ประจำหมายถึง ทุกข์ที่มาพร้อมชีวิต คือการเกิดแก่ตาย ไม่มีใครหลีกเลี่ยงทุกข์ประจำนี้ได้ ส่วนทุกข์จร ได้แก่ความเศร้าโศกรำพันต้องอาลัยไม่ขาด การไม่สมความปรารถนาและการพลัดพรากจากของรักเป็นต้น เป็นเพียงทุกข์ที่ผลัดกันเกิดขึ้นในระหว่างที่เกิดแก่และตายนั่นเอง อาจจะบรรเทาได้บางส่วนตามสมควร แต่ก็ไม่อาจทำให้ทุกข์จรนั้นหมดไปได้เช่นกัน สังคมในอดีตเคย ต้องเกิดแก่ตายอย่างไร ปัจจุบันแม้จะมีเทคโนโลยี ที่ก้าวหน้าทันสมัยอย่างไร เทคโนโลยีเหล่า นั้นก็ยังไม่อาจแก้ปัญหาชีวิตที่ต้องแก่และต้องตายของชีวิตใครได้ พระพุทธศาสนาไม่ได้สอนหรือบังคับให้หนีสังคม มิได้ถ่วงความเจริญหรือพยายามหยุดยั้ง เทคโนโลยีที่กำลังก้าวกระโดดนั้น อย่างที่หลายคนเข้าใจกัน ที่จริงแล้วจะมีเทคโนโลยีหรือไม่มีก็ตาม ปัญหาก็มิได้ลดลงหรือเพิ่มขึ้นจากเดิม ทั้งนี้เทคโนโลยีต่างๆ มีทั้งส่วนที่ให้คุณและให้โทษ ขึ้นอยู่กับผู้ที่นำไปใช้มากกว่า จุดยืนทางศาสนาอยู่ที่การเป็นสัญญาณเตือนภัยที่จะเกิดแก่มนุษย์ ภัยนั้นมีอยู่รอบด้าน โดยเฉพาะภัยทางความคิด ซึ่งมนุษย์มองไม่เห็นและไม่เชื่อว่าเป็นภัยจริง มุมมองที่คับแคบอาจทำให้มนุษย์มองเห็นเพียงด้านเดียว ของความสะดวกสบายจากเทคโนโลยี แล้วกล่าวอ้างถึงความเจริญทันสมัย เพื่อสนับสนุนความคิดของตน และเลือกที่จะทำตามความคิดนั้นจน ละเลยปัญหาที่จะตามมาในภายหลัง ศาสนามีหน้าที่แสดงความจริงเกี่ยวกับโลกและชีวิต แนะนำถึงความรอบคอบ และรอบรู้ในการดำเนินชีวิต โดยเกิดความเดือดร้อนน้อยที่สุด รอบรู้ว่าสิ่งใดควรคิดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจชีวิต และส่วนที่เป็นปัญหา มีระเบียบ ในเรือนใจและการยอมรับเหตุผล ทำให้สามารถหาทางออกจากความขัดแย้งและอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยปัญหาได้อย่าง ผู้รู้กาลเทศะ เรื่องกรรมฐานจัดกิจงานการสงบ อุบายทบทวนท่องคำนำซ้ำให้ บังคับตนจนแนวคิดติดภาพไป ทำนั้นไซสมถธรรมกรรมฐานมี สร้างแนวคิด ติดต่อนำทำอุบาย ความคิดให้ได้เป็นแนวแววจำนี่ สร้างภาพพจน์จดตำหนิ นิมิตมี จิตไม่หนีมีสมถะสงบใจ อีกอุบายใช้พิษเครื่องเรื่องปัญญา รู้สึกพาครากระทบ รบเร้าให้ ทวารหกตกทางจิตสัมผัสใด รับรู้ให้ไม่ก่อตัวรู้ทั่วทัน ความรับรู้สู่จิตเราเข้ากระทบ ผ่านเพียงจบ กระทบใดให้ตัดนั้น ไม่สอดแทรกตัดออกไปให้เร็วพลัน ไม่บิดผันทันความคิดวิปัสสนา กุศโลบายให้กรรมฐานการรับรู้ จิตอิงอยู่สู่อารมณ์วิปัสสนา อารมณ์ต่างห่างเคยรู้อยู่วันมา วิปัสสนามารู้ทัน นั้นอารมณ์ ชีวิตทุกข์สุขไม่นานผ่านทุกข์กลับ กรรมฐานจับนับสำคัญนั้นสุขสม กรรมฐานงานรับรู้ดูอารมณ์ กรรมฐานชม ทุกสองเห็นเป็นทางจร ทุกหนึ่งนี้มีประจำนำเหล่าสัตว์ เกิดแก่ตัดสัตว์ป่วยตายให้สังวร แต่เหล่าสัตว์ผลัดลืมให้ไม่สังหรณ์ ชีวิตวรตอนประมาทพลาดประจำ ทุกสองให้ไม่รู้ร่อนจรมาหา ทุกโศการำพันรักจากถลำ ไม่สมหวังดังจะขาดปรารถนาคำ พลัดพรากพร่ำร่ำอาลัยให้ทุกตรม พุทธศาสนามาพึ่งใจให้มนุษย์ ให้รู้จุดสุดพัฒนาพาสุขสม สุขล่วงใจให้พัฒนาล่วงอารมณ์ กรรมฐานสมชมพิพัฒน์วิปัสสนา กรรมฐานการเจริญเดินสูงสุด กรรมฐานดุจสุดวิเศษเขตวัดหนา เป็นพื้นฐานการเวียนว่ายเกิดตายมา ถอนรากลาตัณหาเหตุกิเลสวน